คุยกับมดทุกวัน
ไม่ได้มารู้สึกตัวคนรู้สึกยังไงไม่อ่ะคนเขามองว่าคุณเป็นตัวตลกคุณเป็นมองตัวบ้าบ้าบอบอ
เขาบอกว่าอันนี้คือการแสดง
การแสดงเพื่อกลบเกลื่อนอะไรบางสิ่งบางอย่าง
character
คือ character หรือคำ ต่างๆที่มา name ดิฉันเนี่ยมันเป็นการ ที่สังคมกลุ่มหนึ่งในโซเชียลเนี่ยพยายามต่อว่าด่าทอดิฉันอย่างไม่มีเหตุผล
อืม
ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วดิฉันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะดิฉันมีความพร้อมที่จะทำงานให้พี่น้องประชาชนเยอะตั้งแต่ครอบครัวตระกูลดิฉันอะไรต่างๆมาจนปัจจุบัน
อ่าฮะ อืมฮึ
นะคุณพ่อดิฉันเป็นอดีตรัฐมนตรีคมนาคมพาณิชย์คุณแม่เป็นอดีตผู้พิพากษาสมทบจังหวัดนนทบุรี
อืม
อืม
ดิฉันก็มีการศึกษาที่ดี
อืม
นะคะแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งมาโดยตลอดแล้วชนะเยอะตลอดเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าอยากจะให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยเสพโซเชียลด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะบางครั้งเนี่ย
ครับ
ในโซเชียลดิฉันอาจจะเป็นผู้ร้ายแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงดิฉันเป็นผู้หญิงที่ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
อืม
ตอนนี้คนกำลังจะมองคุณเป็นนางร้าย
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ก่อนก็ แบบก็ไม่เห็นจะเคยมองดีอะค่ะ
ไม่แล้วก็หลังๆก็จะมองว่าเวลาสร้างประเด็นส่วนใหญ่มักจะไปแขวะดาราอื่นๆอีก
อ่ะก่อนไปแขวะเราดูโพลประชาชนนะฮะ
ค่ะ
เราดูโพลจากประชาชนคุณคุณได้มีโอกาสเห็นโพลประชาชนยังฮะ
อ่าไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเราจัดให้ฮะ
อ่าฮะ
โพลจากประชาชนเขาเชียร์กันสองคน
ครับ
นะฮะเชียร์กันสองคนโพลจากประชาชน ปนัดดาฟาดไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ปารีณาไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์รู้สึกยังไงฮะ
คือต้องมาลงสนาม
เอา
อ้าว
ต้องมาลงสนามเพราะว่าวันนี้วันนี้ในบรรยากาศที่มีโพลสำรวจอะไรต่างๆนะคะก็ซุปเปอร์โพลนี่ก็เป็นโพลที่มีคนต่อว่าเยอะณขนาดนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
นี่ ความวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ว่าจริงหรือเปล่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าและอย่าลืม
นี่ไงเขาให้คะแนนคุณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
นั่นนั่นคือซุปเปอร์โพลแต่อย่า
ซุปเปอร์โพล
อย่าลืมว่าโพลคือการสำรวจ ไม่ใช่ เต็มถูกไหมคะ
อย่างนี้ถ้าคุณบุ๋มไปลงที่เขตเดียวกับคุณปารีณาคุณปารีณากลัวไหม
เฉยเฉย
เฉย
เฉยๆเขาลงไม่ได้อยู่แล้วเขาจะข้ามจังหวัดได้ยังไงล่ะอ่ะ
ได้ก็ย้ายชื่อมาก็ลงได้
ปนัดดา ได้ ถ้าย้ายมาก่อนสองปีเนาะถ้าทำกฎก็เออกกตถ้าคุณย้ายไปก่อนสองปีคุณก็ลงได้
ก็ย้ายมา
ไปจังหวัดราชบุรี
เขตโพธาราม
อ่าใช่เขาเขาก็มีคนทำลักษณะนั้นเยอะก็คือก็ย้ายชื่อกันมาแล้วก็ลงสมัครได้
นะฮะราชบุรีเขตอะไรฮะ เออ เหรอ
นะคะไม่ใช่มาพูดว่า
เออ
ไม่รู้เหรอเป็นมาตั้งหลายสมัยอะไรเงี้ยเนี่ย ใครไม่ใครไม่รู้กันแน่ใช่ไหมคะ
เออ ไม่รู้เหรอเป็นมาตั้งหลายสมัย
เออรู้สิก็ย้ายชื่อมาดิ
ย้าย
เออย้ายชื่อมาสิ
ใช่
อ่ะคุณณวันนี้ โอ้ ฉันก็สัมภาษณ์ได้นะฮะ
และอ่ะอีกหนึ่งเรื่อง
ณวันนี้
ค่ะ
คุณยังตอบไม่เคลียร์ในขณะที่สภาเราเปิดกันมายี่สิบเจ็ดเราเปิดกันมาโอเคเราติดโควิดกันมาหลายสมัยจนสภาเปิดในขณะเดียวกันวันนี้คนต้องการจะเห็นรัฐบาลทำงานเราอยากจะรู้ว่าจะแก้ปัญหาโควิดยังไงเราจะพ้นเคอร์ฟิวกันยังไงจะช่วยปากท้องพี่น้องประชาชนไงมันใช่เวลาที่จะมาตีกับดาราไหม
อืม
ดิฉันไม่ได้ตีกับใคร
โอ้ตายแล้วเอ๋ตีปากเลยค่ะ เอ๋ไม่ได้ตีใครตีค่ะ
ดิฉันยังไม่ตีกับใคร
อันนี้ไม่เรียกว่าตีใช่ไหมคะ
นี่ไม่ตี
ยังไม่ได้ตีเป็นการแสดงออกความคิดเห็น
อ๋อ
นะคะการที่มีคนที่ไม่รู้จริง นะคะเข้าไปทำงานในกรรมาธิการและเข้าใจว่าตัวเอง
อ่ะแขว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 ะ
จะจะให้อธิบายไหม
แขวะอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะอธิบาย
ค่ะอย่างอย่างดิฉันก็เคยพูด ไปแล้วว่า ยังไงก็ไม่ใช่กรรมาธิการเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการก็เห็นเขาสัมภาษณ์บอกว่าเขาเป็นรองประธานอนุกรรมาธิการก็ยังไม่ใช่กรรมาธิการ
อืม อืม
นะคะแล้วก็เขาต้องรู้หน้าที่ด้วยการให้สัมภาษณ์ว่าการออกจดหมายแต่ละฉบับเนี่ยมันเหนื่อยมากมันยากมากรู้ไหมกว่าจะออกได้
เขาถามว่าเขาไปสัมภาษณ์ที่ไหน
กรรมาธิการตัวกรรม ทุกช่องเลย
เอาคุณเห็น
ใช่มีคลิปนะคะ
อ่ะมีคลิป
และการการ
มีคลิปด้วย
ค่ะทีนี้คือตรงนี้คือมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาการออกกฎหมายเนี่ยนะคะฟังนะคะคุณบุ๋มฟังหน่อยดิคะจะได้
อ่า อ่ะ
คุณบุ๋มมาคุณบุ๋มมา
เข้าใจ
คุณบุ๋มต้องฟังค่ะ
เอาคุณบุ๋มฟังนิดนึงนางบอกฟังนางหน่อยอ่ะ
การ การออกกฎหมายเนี่ยนะคะ
อ่า
กรรมาธิการก็ออกกฎหมายไม่ได้จะต้องผ่านสภา
อืม
ผ่านสสและสวจึงจะออกได้มีขั้นตอนเยอะนะคะไม่ใช่คุณบุ๋มไปพูดสัมภาษณ์ดูใน
ไง
Facebook ได้นะคะมีคำสัมภาษณ์ทั้งหมด
ไง
เมื่อไหร่นางบอกนางไม่ได้สัมภาษณ์
อยู่ใน Facebook ดิฉันยังคงอยู่
แล้วไง
นะคะ โอเคแล้วไม่เถียงกันเรื่องนี้ นะคะ
เราไม่เถียงกันเรื่องนี้
เราเราไม่แถ แถนะคะ
โอเคบอกให้ทราบบอก
คือเรื่องของเรื่อง
ประเด็น
ให้ทราบ
เนี่ยถ้าเกิดเรารู้
เองไม่ให้เถียงเรื่องนี้อีกอ่ะจะบ้าหรือไงเอ๋
มานั่งนี่มานั่งนี่มามา
เดี๋ยวก่อนนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้ก่อน เราเอาใกล้กันมา
โอ้ครับผม
ตอนนี้ social distancing นะฮะ
ค่ะ
โอเคนะ
โอเค
เขาในฐานะของถามถามทำไมวันแรกคุณอะไรที่ทำให้คุณคุณต้องการจะสื่อให้ให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ปนัดดาวงผู้ดีโพสต์มันเป็นสิ่งที่ผิด
ใช่และไม่อยากให้ประชาชนถ้าเกิดถูกข่มขืนหรือคุกคามหรือคุกคามทางเพศนะคะ
อ่า
ไปดำเนินคดีได้เลย
สิ่งที่คุณความถูกต้องในแบบลักษณะของปารีณาไกรคุปอ่ะปนัดดาคุณโพสต์ผิดความถูกต้องที่เธอจะบอกเขาคือ
ดำเนินคดีได้
ดำเนินคดีได้
ปัจจุบันดำเนินคดีได้
ไม่ต้องไปลงบันทึกประจำวันแบบคุณบุ๋มนะคะไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
คืออ่ะ ช่วยพูดกันเป็นไดอะล็อกยาวๆคือถ้าสมมติโดนข่มขืน
อ่าคุกคาม
ล่วงละคุกคามทางเพศ
ก็ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
สมมุติมีคนมาแอบมองเรามา stalking เราอยู่เงี้ยไปแจ้งความได้
ค่ะ ค่ะใช่
ครับผม นะฮะดำเนินคดีอาญาด้วยใช่ไหมฮะ
คือคือกฎหมายกฎหมายคุกคามทางเพศเนี่ยออกมาเมื่อปีห้าแปด
อืม
นะคะแล้วก็ ความที่มันไม่ครอบคลุมเนี่ยเพราะมันมีการศึกษามาแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า มีคนแต่งตัวโชว์นม
อืม
นะคะเดินอยู่ตรงทะเลแล้วก็มีผู้ชายไปทานข้าวกับภรรยา
อือฮึ
แล้วก็เขาก็สามารถไปแจ้งความ คุกคามทางเพศได้เลยทั้งสามีทั้งภรรยาเลย
หมายถึงว่า อ๋อ
ค่ะเพราะมันเป็นความรู้สึกขึ้นมาแล้วก็ไป แจ้งความได้เลยว่าคุณคุกคามทางเพศหรือเรากินข้าวอยู่แล้วเราใส่ชุดโชว์นมนะคะแล้วก็คนที่นั่งโต๊ะตรงข้ามเนี่ยคือมองมาที่หน้าอกเรา อันนั้นก็เป็นคุกคามทางเพศเพราะฉะนั้นมันก็จะวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นการการที่ เราเรามีการทำงานหนักมากกว่าจะออกกฎหมาย ออกมาในปีห้าแปดมีการ กระบวนการพิจารณาเยอะมากนะคะเพราะว่าถ้าเราออกกฎหมายเราต้องออกกฎหมายไม่ใช่เพื่อความสะใจเราต้องออกกฎหมายเพื่อที่จะไปบังคับใช้ได้จริง
ที่ใช้กับประชาชนอันนี้อ้าวก็แค่นี้คุณอธิบายก็จบ ทุกคนเข้าใจไหมฮะทีมงานทุกคนเข้าใจไหมฮะ
ต้องการอธิบายว่า
เข้าใจทุกคนเข้าใจทั้งสตูดิโอใช่ไหมที่
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
อธิบายว่า
เข้าใจ
เออ
ข่มขืนคุกคาม
แล้วไป
แจ้งความ
ดำเนินคดีได้
แล้วไปเสียเขาต่อทำไมไปละลานเขาต่อทำไมนั่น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 
อย่าลืมนะคะว่าหลังจากที่ดิฉันสัมภาษณ์เสร็จแล้วดิฉันก็โดน
เฟซบุ๊กลงโทษนั่นไงนางบอกนางโดนลงโทษ
ทำโทษ ดิฉันก็
โดนลงโทษไปแล้ว
ดิฉันยังไม่สามารถจะโพสต์รูปของคุณบุ๋มได้เลยเพราะเขาถือว่าเป็นรูปที่เป็นอันตรายต่อ
อืม อ่ะ
ชุมชน
ไปถึงนู่นอีก
เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
หมายถึงว่าภาพที่ใส่ชุดว่ายน้ำ
อ่าภาพที่ที่ของ
มันเป็นอาชีพ
อ่า
คืออาชีพหรือไม่อาชีพเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ให้โพสต์ ฮะ
โทษทำไม
ก็เห็นเขาโพสต์กันดิฉันก็เลยอยากโพสต์บ้างก็มันมี
อ๋อเห็นเขาโพสต์กันดิฉัน
คือว่ามันมี
ไม่เหตุผลเหรอ
มันมีประเด็นย้อนแย้งอะค่ะคือประเด็นย้อนแย้งหมายความว่า ประเด็นย้อนแย้งก็หมายถึงว่าการที่ เรามี ผู้หญิงที่พยายามที่จะต่อสู้เพื่อการข่มขืน
อ่า
ในขณะเดียวกันก็มีภาพที่กระตุ้นกาม
กระตุ้นกาม
ใช่
อืม
มันเป็นภาพย้อนแย้งที่เขาไม่ได้โพสต์ภาพคุณบุ๋มคนเดียวเขาโพสต์ภาพคนอื่นด้วยนะคะแต่ว่าพอมันมีประเด็นเนี้ยก็มันเป็นเรื่องของการที่คนพยายามที่จะ
อืม
โพสต์กันในช่วงที่มีกระแสขึ้นมานะคะ
อืม
แต่ทำให้มีกระแสฉันอยู่ของฉันเฉยๆ
บุ๋มมานั่งดิบุ๋มได้คุยติดไมค์มา
อ่า
เอางี้ดีกว่าบอกตรงๆนะคือที่ตอนแรกอะมดดำเชิญมาบอก ถ้าบุ๋มไม่มานั่งคุยด้วยก็ไม่มาเพราะว่าเอเห็นว่าบุ๋มเนี่ยคือ พอถามอย่างก็ไปอย่างไปอย่างไปอย่างตอนแรกบอกว่า ข่มขืน ไม่เป็นอาญาพอดิฉันบอกว่าข่มขืนคือ
อ่า
ไม่พูด
อาญา ต่อมาพอบอกว่า
คือไม่เป็นอาญาไม่มี ทำกฎหมายเองมาตั้งแต่แรก
ดิฉันไม่ได้พูดถึงข่มขืนดิฉันพูดถึงการคุกคาม
อืม
อ่า
นะคะพอดิฉันบอกคุกคามเป็นอาญาติดคุก
อืม
นะคะเขาก็ไปบอกคุกคามไม่ได้พูดเรื่องคุกคามไปคุกคามต้องมีทางเพศพอบอกว่ามีกฎหมายคุกคามทางเพศก็บอกไม่ให้มีกฎหมายคุกคามเพศต้องการเพิ่มโทษกฎหมายคุกคามเพศคือไปเรื่อยๆดิฉันก็เลยเดี๋ยวฟังสิคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณนั่นแหละไปเรื่อยๆ
อันนี้คือคำพูดของคุณบุ๋มปนัดดาทั้งหมด
เอาคุณบุ๋มปนัดดา
อ่า
อ่า
ปนัดดาเธอเป็นคนพูด
ครับผม
ทีนี้พอ
เธอเป็นคนพูด
พอพอทีนี้มันก็มีลักษณะของการ
นะฮะ
จากประเด็นแค่พูดผิดตอนแรกแค่เรื่องข่มขืนคุกคามก็ไปตามที่ดิฉันอธิบายไปเมื่อกี้นะคะแต่พอ
อืม
พอสุดท้ายแล้วดิฉันก็เลยมองว่าเออทำไมไม่มานั่งคุยพร้อมๆกันปิดไมค์แล้วมาคุยพร้อมๆกันกลัวอะไรคะ
อันนี้คุณได้ยินใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เราได้ยิน
นึกออกไหมเพราะว่าถ้าถ้าเกิดคุณบริสุทธิ์ใจและคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณโพสต์คุณพูดว่าเป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อกฎหมายจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องไปนั่งแอบอยู่ตรงนั้นสิคะ
เอาไม่แอบเดี๋ยวเขาขึ้น เขาขึ้น
ค่ะ
ครับผม อยากคุยด้วยเขาอยากคุยด้วย
อยากให้ขึ้นมาเจอกัน
อยากให้ขึ้นมาเจอกัน
นี่
อืม
มันมวยถูกคู่
อืม
ไม่มีใครยอมใคร
อืม
แม่นี่ก็ไม่ยอมนู่นก็แรงมาตั้งแต่
ถูก
เอาตรงๆอันนี้คือความคิดประชาชนนะฮะ ไม่ใช่ฉันเพราะฉันก็รู้จักกับคุณรู้จักกับพ่อคุณดิฉันก็รู้จักกับปนัดดาในฐานะเพื่อนในฐานะเพื่อนร่วมการร่วมวงการ ประชาชนเขาโหวตมาว่าปนัดดามีประโยชน์มากกว่าปารีณาอีกรู้สึกยังไงฮะ
ก็ทุกคนก็มีประโยชน์นะคะเขาต้องมีประโยชน์มากกว่าเพราะสิ่งที่ดิฉันทำอยู่เนี่ยดิฉัน
ค่ะ
มีแต่การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม
แต่คุณปนัดดาเนี่ยเขาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเขายังให้ความสุขกับประชาชนด้วย
อะไรคะอะไรคะ
ก็เขาเขาถ่ายรูปสวยๆลงเฟซ
อะไรคือการให้
นั่น
ลงอะไรอะโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องให้ความสุขกว่า
อ่าฮะ นะฮะ
เขาบอกว่าอันนี้อ่ะปนัดดาพูดอย่างนี้ ถ้าเขาตอนนั้นตัดสินใจจะลงสส ลงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนจะต้องเลือกในแต่ละเขตหรือจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันนี้ไม่รู้นะฮะ
อืม
เขาอยากให้ประชาชนเห็นว่าดาสสน้ำดีอ่ะเป็นยังไงอุ้ยมันหมายถึงว่า
อืม
คุณเป็นสสน้ำเร็วเหรอฮะหรือยังไงฮะ
ก็มันเป็นการดูถูกอาชีพอะค่ะสมมติว่าอย่างคนเราไม่พอใจกันน่ะดิฉันไม่พอใจที่
อ๋อ
คุณบุ๋มโพสต์ข้อกฎหมายที่ไม่ถูกต้อง ดิฉันก็ไม่เคยไปดูถูกดาราเหมารวมเข่งทั้งหมดว่า ไม่รู้ข้อกฎหมายว่าข่มขืนคุกคามเป็นคดีอาญาแต่ขณะเดียวกันมีการ
อืม อืม
ต่อว่า อาชีพของดิฉัน
ครับ
ซึ่งมันเป็นการดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามอาชีพสสอย่างแรงการจะเป็นผู้แทนราษฎรได้มันยากมากๆเลยนะคะมันไม่ใช่ว่าคุณมีคนรู้จักเยอะแล้วก็ไปกรอกใบสมัครแล้วก็ไปช่วยเหลือสังคมทุกคนช่วยเหลือสังคมหมดแต่คุณไม่รู้หรอกว่าประชาชนจะเลือกใครนะคะจะรู้หลังเลือกตั้งนั่นแหละค่ะ
อืม
เขาบอกว่าโอเคคุณจะดำเนินคดีกับเขาถูกต้องคุณสู้คุณจะฟ้องศาลไหมฮะ
คือทีมทีมงานเขาอะติดต่อดิฉันมาจริงๆนะคะก็เดี๋ยว
ฟ้องไหม คุณฟ้องไหม อ่ะ
ไหน
รายการคุณติดต่อเขาไปไหม
แฟก
สุดจัดปนัดดาฉันเป็น เอฟ ซี คุณอยู่ <laughs> ฉันดูรายการคุณอยู่
ไอ้สุดจัดปนัดดาเป็นรายการทีวีที่บุ๋มเป็นแค่พิธีกรดังนั้นบุ๋มไม่รู้หรอกว่าให้ใครติดต่อแต่
ต่อไป
ติดต่อออกรายการอยู่แล้ว
ฮะ
อืม
ปรากฏเขาบอกไม่ใช่รายการเขาเขารับหน้าที่พิธีกร
อืมโอเค
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค
<laughs>
โอเค
แล้วตกลงยังฟ้องอยู่ไหมฟ้องมาฟ้องกลับ
ฟ้องไหม
สรุปจะดำเนินคดีกับเขาไหม
ค่ะ
ดำเนินคดีเรื่อง
ฟ้อง
ค่ะพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็ประเภทเช่นใส่ร้ายว่าดิฉันพูดว่า หมีเหม็นเงี้ย
อ่า
อันนี้เป็นการใส่ร้ายทำให้คนเกลียดชังดิฉัน
แต่คุณพิมพ์ไหมคะคำคำนี้ในใน Facebook
ไม่ได้พิมพ์
ไม่ได้
คุณไม่ได้พิมพ์
ไม่ได้พิมพ์เอามาดู
อืม
ไม่ได้พิมพ์เอามาดู
เอามาดูเป็นคำพูดให้สัมภาษณ์ ทุกช่องเลย นะคะอันนั้นคือเรียกว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอย่างชัดเจน
ที่คุณบอกกระดูกคนละเบอร์
ค่ะ
กระดูกคุณมันเบอร์ไหน
เบอร์ใหญ่เลย
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่
กระดูกคุณกับกระดูกเขาคนละเบอร์
ค่ะ
มีนิ่งที่จะสื่อสารคือ
มันมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะคะการที่ คนที่มีสาขาอาชีพแตกต่างกันไปเช่นบางคนเป็นวิศวกรบางคนเป็นผู้กำกับดาราพิธีกรนักการเมืองนะคะต่างคนต่างมาด้วยประสบการณ์ที่ต่างกัน
อืม
นะดิฉันประสบการณ์สูงเลยค่ะ
อ่า
อ่า ประสบการณ์สูง
ประสบการณ์สูง
เออ
อ่ะคุณน่ะสมมติประชาชนบอกอยากเห็นคุณขอโทษเขา
เคยเห็นดิฉันขอโทษใครยังอะ
เออยังไม่เคยเห็น
แล้วทำไมต้อง
ยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็น
ขอโทษ
เออ
ทำไมต้องขอโทษขอโทษเรื่องอะไรที่ดิฉันดูถูกเป็นนางงามตกรอบโง่ จะกรวดน้ำไปให้สอสอน้ำดีน้ำเลวอะไร
อ่า อ่า
อะไรต่างๆที่ให้สัมภาษณ์อะค่ะในบรรยากาศที่ดิฉันถูกทำโทษไม่ให้โพสต์ Facebook อะนึกออกไหมคะพอปลดล็อกยี่สิบสี่ชั่วโมงดิฉันก็เลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไร
เอารัว
อ๋อฮะรัวเลย
ขึ้นนึกออกไหมคะค่ะแค่
นะฮะ
จัดรวดเดียว
นั้นเอง
และหลายคนอยากเห็นเหนคุณบุ๋มเนี่ยมาดีกันอย่างเงี้ยเรา
ใช่ จับมือกัน
จับมือกันเนี่ยเราจะได้เห็นไหม
เอ่อคืออันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตถ้าคนเราเนี่ยรู้ว่าเราสัมภาษณ์ผิดพูดผิดหรืออะไรไปด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยคืออย่าไปโทษว่าสื่อมวลชนไม่ดีสื่อมวลชนเนี่ยเขาทำข่าวมากันตั้งนานแล้วเขาไม่มีทางที่จะมา
ครับ
สัมภาษณ์ผิดแล้วยิ่งสื่อหัวสีชมพูอันนั้นนะนะคือแบบเขาไม่มีทางเลยเขาเป็นสื่อที่เก่าแก่มากนะคะ
ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าต่อหน้าเนี่ยทะเลาะกันแต่ลับหลังเนี่ยส่งทีมงานมาเคลียร์
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
เรื่องจริง
จริงไหมคะ
ไปสาบานกันก็ได้
ใครมาเคลียร์หมายถึงว่าต่อหน้าคุณทะเลาะเขาคุณส่งทีมงานคุณป๊อตคุณส่งทีมงานไปเคลียร์ฉันปั่นช่วยปั่นฉันช่วยปั่น
แซก
สนุก
คุณปารีณาเขาบอกว่าทีมงานของคุณบุ๋มปนัดดาส่งมาเคลียร์
คุณนะคุณต้อง ส่งไปเคลียร์
ใครอ่ะ
มีคนไป
แซกแซก รู้จักได้ไงก็วันนั้น
รู้จักแต่ไม่ใช่ทีมงานบุ๋มและไม่ได้ใช้ไฟ
เมื่อนานมาแล้ว เออโอเค
สรุปแล้วคือเขาบอกเขาไม่ได้